สวัสดีครับพบกับรายการดังทีวีวันนี้ครับโอเคก็จะมาอยู่ใน Stranded Deep 0.0.2 ใน part ที่ 5 กันอีกแล้วนะฮะพอถึง part 6แล้วถึง part 7 เราจะปรับเวอร์ชันกันเป็น 0.0.3 แต่ถ้า 0.0.3 แล้วมันเป็น 0.0.4 ก็จะอัปเดตเลยทันทีเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ ตอนนี้ 0.0.2 อยู่ อย่าเพิ่งไป 0.0.3 ครับนั้นเรามาเอาชีวิตรอดกันเลยครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็จะค้นของไปเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราจะมา ลุย เราจะมาตะลุยเลยล่ะ เราจะมาพวก หาอุปกรณ์ เหมือนใน 0.0.1 ใน part ที่ 2 นะครับ วันนี้มีต้นไม้ขอตัดได้ไหม คุณว่าคิดศูนย์พอคุณก็ตัดแม่งเลยนะ แต่วันนี้มีลูกมะพร้าวด้วยเก็บแม่งเลยอ่ะ ของเราไม่เต็มเนี่ย แล้วทำไมเราเก็บไม่ได้ล่ะ ตูดอ่าว นี่ไงฉันเก็บได้แล้ว ทำไมฉันต้องเด็ดออกคุณไม่ด้วยอ่ะทำไมฉันไม่เก็บเลยล่ะเอ้าไปไหน ไปไหน ไปไหน โคโคนัทเหรอ กลายเป็นน้ำซะเฮีย ยังไม่ขาดอีก ยังไม่ขาดอีกเลย ใช้สูตรเลยครับ นี่ เรียบร้อยฮะ ฉันต้องไปตัดไม้ทำลายป่าอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้ น่าสมเพชจริงๆเลยเนาะ นะครับโอเค ได้แล้ว นี่ไง เจ้าของก็เกมเราไปฮะ วันนี้เราอยู่อาหารด้วยฮะ แค่หลอดเดียวเองนะครับ ตรงนู้นเป็นเรือของเรา เราต้องจำไว้ให้ดี 0.0.4 หรือ 0.0. เอ้ยไม่ใช่ 0.0.4 ดิ 0.0.2 หรือ 0.0.3 เนี่ย มันอัปเดตหรือเปล่าว่ามันมีเข็มทิศ แต่ผมรู้ว่า 0.0.3 มันมีเข็มทิศ แต่ผมไม่รู้ว่า 0.0.2 เนี่ย มันมีเข็มทิศหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน ทำไมมันกระตุกวะ เลยผมใช้สูตรมากเกินไปนะใช้สูตร หายก็แหลกเลยว่ะ หายก็กระตุกเลยทีเดียว ตรงนั้นมีควัน แต่เราเก็บไปแล้วเนี่ย อ๋อ ฉันต้องเก็บอีกแล้วเหรอเนี่ย โอเค เราก็ได้แคมป์ไฟ ได้แค่แคมป์ไฟ เรารู้ว่าทำไมมันเราสามารถไม่สามารถทำอะไรได้ เราต้อง มีเชือก เราลืมเชือกไปเลย นี่เราจะสร้างของยังไงล่ะเนี่ย โอ้ ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย เชือกอยู่ไหน เอาเจอหินก็เก็บไปก่อน แต่เชือกยังไม่โตนะครับ ผมเห็นแล้วครับต้นหนึ่งแต่มันยังไม่โตเท่าไหร่ ก็ไม่สามารถเก็บไปได้อยู่แล้วอันนั้นเราเอาหินเก็บวางไว้ก่อนนะ เราก็ยังสร้างอุปกรณ์อะไรไม่ได้เฮ้ยแต่เราสร้างอุปกรณ์ครบหมดแล้วเนี่ย เอ้าแล้วเราสร้างอะไรล่ะ เราต้องถือ part นี้ถ้าสร้างบ้านคงจะดีนะ แต่ไม่เอาครับ ผมขอไปตัดไม้สักต้นหนึ่งได้หรือเปล่า ตรงเนี้ยที่ผมเห็น แต่มันยังไม่โต มันมีแค่ต้นเดียวเหรอวะ เรียกกัน เก็บเอาเก็บไม่ได้อีก ต้องเด็ดมาด้วย โอ้โห เอาเฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่นเฮ้ย มันเก็บตรงนี้ได้ไหมเว้ย เอาตกมาแล้วครับ ไม่ต้องเด็ดออกมาเลยครับ ผมจำได้มันมีอันนึงไง เอาหายเอาเนี่ย ดังนั้น part นี้เราหาอาหารละกันครับ หาอาหารให้เยอะๆละกัน แล้ว part หน้าเราทำเตียงนอนกันครับ งั้นตัดไม้รอเลยละกันครับ หลังจาก part หนึ่งออกไปก็ อะไรนะ ก็ โอ้ย ไม่ติดอ่านจริงๆ ไม่พูดแล้ว ติดอ่านตลอดเลย 0.0.3 ผมจะพานี้ด้วยนะครับ ตะลุยดำน้ำด้วย แต่ผมเสียดายมาก 0.0.1 ผมมีอากาศออกซิเจนด้วยสามารถดำน้ำลึกๆ ถ้าเราหายใจไม่ออกเราก็สามารถ เอาออกซิเจนเนี่ย มาเอาใส่ปากของเรา แล้วเราก็ดูดได้นะครับ แล้วมันก็ออกซิเจนมันก็จะเพิ่มขึ้น แล้วเราก็หายใจออก ได้ นะครับ กินไปก่อนเลย เคาะ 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 เอ้ย ตอนนี้ไม่มีการบั๊กแล้วนะครับ ตั้งแต่ 0.0.2 มันก็บั๊กว่าจะไม่เห็น ลูกมะพร้าวเนี่ย ว่ามันปลิวไปไหน นะครับ แต่ 0.0.1 เนี่ย มันหายไปเลย แล้วผมต้องไปหา แต่ผมก็หาได้นะครับ บางครั้ง แต่บางครั้งก็หายไปเลย <laughs> หายไปเลยโดยไม่ได้ทันตั้งตัว เริ่มโตอย่างวะเนี่ย อัน part นี้ก็ขอจบคลิปกันนี้เจอกัน part หน้านะครับ part นี้ก็ ไปหาอาหารกันก่อนนะครับ ก็ขอจบคลิปกันนี้เจอกัน part หน้าครับ สวัสดีครับ สร้างเก็บไฟไปก่อนครับ โอเค บ๊ายบาย